สวัสดีค่ะเพื่อนๆแฟนเพจ Ready Energy ทุกคนนะคะมุกขอบคุณมากๆเลยนะคะที่มาร่วมสนุกกันกับตื่นกับ Ready ตื่นกับมุกกี้ตลอดทั้งเดือนเลยดีใจมากเลยนะคะที่ได้มาเป็นเน็ตไอดอลคนแรกที่ได้สร้างความสนุกสนานและสีสันต้อนรับปีใหม่ให้กับเพื่อนๆและก็ยินดีด้วยจริงๆนะคะกับเพื่อนๆที่ได้รับรางวัลค่ะ ส่วนใครที่ไม่ได้ไม่ต้องเสียใจนะคะติดตามแฟนเพจ Ready Energy ให้ดีๆนะคะรับรองมีกิจกรรมแซ่บๆมาให้ได้ร่วมสนุกกันอีกแน่นอนค่ะ ปีใหม่นี้จะขับรถกลับบ้านหรือเดินทางไปเที่ยวไหนมุกกี้มีทิปมาแนะนำหลับไม่ขับตื่นตลอดเว้ ง่ายๆแค่มี เร้ดดี้ ชอบรสชาติไหนเหมาลังใส่กระติกติดรถไว้อุ่นใจไม่หลับแน่ค่ะ นี่ก็ปีใหม่แล้วเนอะมุกกี้ขออวยพรให้เพื่อนทุกคนมีความสุขมากๆนะคะตื่นสดชื่นสดใส เร้ดดี้ ตลอดปี เร้ดดี้ ตลอดไปก้าวสู่สิ่งใหม่ไปด้วยกันสวัสดีปีใหม่ค่ะ